ถ้าเราเปิดใจให้กว้างแล้วยอมรับความจริง ไม่มีใครถูก 100% ไม่มีใครผิด 100% เพราะเราเองที่ผ่านมาถูกบ้างผิดบ้าง มันนับครั้งไม่ถ้วน นี่คือบทสรุปของแม่คิดเองนะว่า เออ ใช่ พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบได้ชัดมาก แล้วปัจจุบันนี้แม่ก็ได้ยินได้ฟังสำนักต่างๆ ลูกศิษย์ต่างๆ ก็มักจะขัดแย้งกันเองว่าอาจารย์เขาดีกว่า อาจารย์อีกฝ่ายดีกว่า เช่นเดียวกัน ที่จริงแล้วเขาก็ดีของเขาไปคนละแบบ มันก็ไม่ผิด เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาศรัทธาของเขา เขาพอใจจะทำในสิ่งนั้น มันอาจไม่ถูกใจเรา แต่มันถูกใจเขา และถ้าหากว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันไม่ได้ผิดศีลห้าข้อ แม่ก็ปัดตกว่า มันก็เป็นเช่นนั้นเอง คือหมายความว่าถ้าสิ่งที่เขาทำกันเนี่ยมันไม่ได้ผิดศีลห้าข้อนะลูกนะ โอเค ก็ทำไปเถอะ ถ้ามันไม่ได้ทำให้เสียหายและมีผู้อื่นเดือดร้อน